ถึงเวลาต้องเปลี่ยนแปลงแล้ว และจะเปลี่ยนแปลงได้ ต้องกล้าสู้กับโครงสร้างสังคมที่ไม่
ผมเชื่อว่าสังคมแบบนี้เราสร้างได้แต่ต้องมีอำนาจทางการเมืองนั่นคือเหตุผลถ้าผมตั้งพรรคออกมาแล้วผมบอกว่าโอ๊ยผมตั้งพรรคมาผมไม่ได้อยากมีอำนาจอะไรหรอกมันนี้ไม่จริงตั้งพรรคการเมืองมาชื่อมันก็บอกพรรคการเมืองตั้งพรรคมาก็ต้องอยากมีอำนาจอยู่แล้วเพื่อมาเปลี่ยนแปลงสังคมไปในทิศทางที่เราปรารถนาผมยืนยันอีกครั้งวันนี้ผมถูกตัดสิทธิ์ไปแล้วนะครับแต่ตั้งพรรคการเมืองมาไม่ได้เพื่อให้ตัวเองเป็นสสไม่ได้ตั้งพรรคมาเพื่อให้ตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ถ้าการเป็นสสถ้าการเป็นนายกรัฐมนตรีมันจะทำให้เราสามารถผลักดันประเทศไทยไปในเส้นทางที่เราปรารถนาเป็นก็เป็นพร้อมเป็นแต่นายกรัฐมนตรีไม่ใช่เป้าหมายเป้าหมายคือการเปลี่ยนแปลง ผมมีความสนใจปัญหาสังคมมาตั้งแต่เรียนอยู่มหาวิทยาลัยก่อนหน้านี้เรารู้กันบ้านการเมืองจากการดูโทรทัศน์จากการฟังวิทยุจากการอ่านหนังสือพิมพ์จากการอ่านตำราวิชาการแต่วันนี้เรามาเป็นผู้เล่น นะครับการมาเป็นผู้เล่นทางการเมือง5 ปีที่ผ่านมาหนึ่งอย่างที่มันชัดคือมันตอกย้ำความเชื่อของเราว่าประเทศไทยดีกว่านี้ได้ว่าโครงสร้างของสังคมไทยปัจจุบันมันเอื้อประโยชน์ให้กับคนส่วนน้อยในประเทศนะครับดังนั้นถ้าถามว่าอยากจะเห็นอนาคตประเทศไทยเป็นยังไงผมคิดว่าอยากเห็นอนาคตของประเทศไทยที่เราแก้ปัญหาโครงสร้างต่างๆถ้าเราย้อนเวลากลับไปวันนี้ประเทศไทยมีรัฐประหาร13 ครั้งมากที่สุดในโลกถ้าอยากจะจัดการปัญหาเรื่องนี้คุณต้องปฏิรูปกองทัพ ปฏิเสธไม่ได้รัฐประหารแต่ละครั้งความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจความก้าวหน้าทางการเมืองมันถอยหลังลงดังนั้นเนี่ยคือปัญหาโครงสร้างที่ต้องพูดกันตรงไปตรงมาหรืออย่างพูดอยากจะพูดเรื่องเศรษฐกิจแก้ปัญหาปากท้องให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนพูดกันตรงๆจะแก้ปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนโยบายรัฐได้เปล่าคำตอบคือไม่ได้ไม่มีทางที่คุณจะให้ทั้งเด็กคนแก่คนชราด้วยเงินให้มันเพียงพอมันเป็นไม่ได้ดังนั้นจะแก้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจคืออะไรคุณต้องสู้กับทุนผูกขาดทำไมปล่อยให้ประเทศไทยผูกขาดขนาดนี้ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยไม่ว่าจะเป็นเหล้าเบียร์นึกออกไหมฮะดังนั้นเนี่ยเวลาเราพูดถึงเรื่องนี้พวกเราตระหนักดีว่าประเทศไทยที่น่าอยู่ประเทศไทยที่ดีกว่านี้ต้องแก้ปัญหาเชิงประเด็นไปพร้อมๆกับการแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างของสังคมเนี่ยผมคิดว่าประสบการณ์5 ปีที่ผ่านมามันตอกย้ำความเชื่อแบบนี้ ผมคงต้องบอกว่าวันนี้ผมมีข้อจำกัดผมไม่สามารถไปสู่จุดนั้นได้ผมถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองเนื่องจากการยุบพรรคอนาคตใหม่แต่ผมเชื่อว่าเพื่อนของผมที่อยู่ในพรรคก้าวไกลแบกความฝันนี้ไปด้วยกับพวกเขาดังนั้นหน้าที่ของผมก็คือสนับสนุนส่งเสริมให้ประชาชนเห็นถึงความตั้งใจเห็นถึงอุดมการณ์ของพรรคก้าวไกลมากที่สุดเพื่อให้พรรคก้าวไกลได้รับความนิยมและสามารถเข้าถึงอำนาจเอาอำนาจนั้นไปลดความเหลื่อมล้ำสร้างความเจริญก้าวหน้าในประเทศได้ก็ต้องบอกว่าจะไปถึงตรงนั้นได้ยังไงวันนี้พรรคที่ผมเชื่อใจพรรคที่ผม ไว้ใจคือพรรคก้าวไกลครับ
มันถูกจัดสรรอย่างไม่เป็นธรรม และเราแทนของทุกท่านในการสร้างประชาธิปไตย
ถ้าเราพูดถึงปัญหาสังคมเนี่ยเราต้องบอกว่ามันมีปัญหาสังคมเยอะแยะเลยเนาะผมยกตัวอย่างหลังจากตอนผมถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองมาผมก็ไปทำงานการเมืองท้องถิ่นคุณเชื่อเหมือนกับผมไหมว่าแม้แต่ขยะเรื่องง่ายๆเนี่ย ไปดูบ่อขยะที่ไหนก็ได้ในประเทศไทยผมว่า3ปีนี้ผมดูบ่อขยะไม่แพ้ใครอ่ะ3ปีนี้ผมดูบ่อขยะมาแล้วประมาณ 5 6 70 บ่อทั่วประเทศแล้วผมกล้าการันตีบ่อขยะในประเทศไทย80%เป็นบ่อขยะที่ไม่ได้สุขอนามัยถ้าจะทำทำไมเราทำจัดการขยะให้มันถูกสุขอนามัยไม่ได้อะหรือเรื่องน้ำประปาเรื่องนี้ผมพูดบ่อย เรื่องน้ำประปาเรื่องเดียวคุณอธิบายปัญหาได้ทั้งประเทศผมเกิดและเติบโตในกรุงเทพ ชีวิตผมเข้าถึงน้ำประปาที่ใสสะอาด ได้24ชั่วโมงต่อวัน365วันต่อปีแต่คุณไปดูต่างจังหวัดดิไปดูที่ไหนก็ได้ผมกล้าท้าผมดูบ่อผลิตน้ำประปา ในชนบทในต่างจังหวัดผมว่าดีไม่ดี100 บ่อแล้วดังนั้นเนี่ย คำถามคือ ประเทศไทยรู้ไหมว่ามีคนอีกหลายล้านคนเข้าไม่ถึงน้ำประปาที่สะอาด24ชั่วโมงต่อวัน365วันต่อปี ปัญหาน้ำประปา มันควรเป็นปัญหาของประเทศเมื่อศตวรรษที่แล้วนี่ปี 2566 ปัญหาน้ำประปามันควรเป็นปัญหา100ปีที่แล้วทำไมวันนี้คุณยังแก้ปัญหาน้ำประปาไม่ได้ ถามว่าเคยมีใครรู้เรื่องนี้ไหม ทำไมจะทำไม่ได้ผมทำให้เห็นแล้ว นะครับเรื่องน้ำประปาเรื่องเดียวอธิบายถึงโครงสร้างสังคมได้ว่าการผูกขาดรวมศูนย์การจัดภาษีที่ไม่เป็นธรรมเอาภาษีมาหล่อเลี้ยงเมืองแล้วทอดทิ้งคนส่วนใหญ่ของประเทศเป็นยังไงประปาที่ดื่มได้เป็นมาตรฐานคุณภาพชีวิตขั้นต่ำ ของคนในประเทศที่เจริญแล้วใช้งบไม่เยอะด้วยถามผมเรื่องน้ำประปาคืออะไรสำหรับผมคือเรื่องความเหลื่อมล้ำ โครงสร้างการเมืองที่ดีกับการพัฒนาเศรษฐกิจเป็นเรื่องเดียวกันผมจึงพูดเสมอว่าเราต้องแก้ไขปัญหาโครงสร้างและแก้ไขปัญหาการพัฒนาเศรษฐกิจไปพร้อมๆกัน โครงสร้างการเมืองยกตัวอย่างที่เลือกตั้งรอบนี้กลุ่มนายพลที่ทำรัฐประหารมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2557 วันนี้กลายมาเป็นนักการเมืองเป็นพรรคทหารจำแลงออกมาแต่ระบอบรัฐประหารยังอยู่ไหมอยู่ ระบอบแบบนี้มันพิสูจน์ครั้งแล้วครั้งเล่าว่ามันแก้ปัญหาประเทศไม่ได้แก้ปัญหาคอร์รัปชันได้ป่ะรัฐประหารกี่ครั้งอะ มากขึ้นด้วยแก้ปัญหาเส้นสายได้ป่ะไปดูสินี่ไงตั๋วช้างหนักกว่าเดิมอีกวงการทหารตำรวจนี่หนักกว่าเดิมอีก การแต่งตั้งไม่ใช่คนทำดีคุณไปจับโจรนี่ไม่ได้เลื่อนขั้นคุณเลียนายถึงได้เลื่อนขั้น ดังนั้นไม่ต้องแปลกใจยาเสพติดเต็มบ้านเต็มเมือง ดังนั้นเนี่ย มันแก้ปัญหาไม่ได้เลยถ้าไม่ทำการเมืองให้กลับมาเป็นปกติ การพัฒนาเศรษฐกิจ การพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน กับการสร้างประชาธิปไตยในประเทศนี้เป็นเรื่องเดียวกัน แยกออกจากกันไม่ได้ นี่คือเราสิ่งที่เรายืนยันมาตั้งแต่เป็นพรรคอนาคตใหม่ และผมเชื่อว่าเพื่อนของผมในพรรคก้าวไกล ก็ยังยืนยันในเรื่องนี้ จริงจะว่าง่ายก็ง่าย จะว่ายากก็ยาก ก็วิธีเท่าที่เห็นก็มีอยู่วิธีเดียว เลือกพรรคก้าวไกลครับ คือเอางี้ดีกว่า เราตั้งพรรคการเมืองเข้ามาวัตถุประสงค์คืออะไรท้ายที่สุด ตั้งพรรคการเมืองขึ้นมา ก็เพราะอยากมีอำนาจ เพื่อเอาอำนาจนั้นไปผลักดันประเทศไทยให้เดินไปในทิศทางที่เราใฝ่ฝัน เพื่อผลักดันประเทศไทยให้เดินไปในเส้นทางที่เราปรารถนา นี่คือแก่นของพรรคการเมือง เราตั้งพรรคมาแล้วเราบอกประชาชนว่านี่คือประเทศไทยที่ผมอยากสร้าง คุณอยากจะสร้างประเทศไทยกับผมไหมแบบนี้ คุณอยากเห็นประเทศไทยใน 10 ปี 20 ปีแบบนี้ให้ลูกหลานคุณไหม ถ้าคุณอยากเห็นมาเดินร่วมทางกันมาสร้างมันด้วยกัน เพราะจะทำอย่างนั้นได้ เราเคารพ ในกระบวนการพื้นฐานของประชาธิปไตย อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน ประชาชนแต่งตั้งตัวแทนของพวกเขาไปใช้อำนาจแทนของเขาเอง ดังนั้นเราต้องชนะเลือกตั้ง ไม่มีทางอื่น ต้องชนะเลือกตั้ง ต้องได้รับความไว้วางใจจากประชาชนมากพอให้ไปใช้อำนาจ และเมื่อมีอำนาจนั้น เราก็จะพาไปในสังคมไทยในทางที่ผมบอก ในทางการเมืองต้องเป็นประชาธิปไตย ต้องเอาทหาร ต้องเอากองทัพออกจากการเมือง ในทางเศรษฐกิจ เราต้องสร้างเทคโนโลยีของตัวเอง ไปแข่งขันกับโลกาภิวัตน์ เราต้องก้าวผ่าน ประเทศกำลังพัฒนาไปเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว และผมเชื่อว่าสังคมแบบนี้เราสร้างได้ เราสร้างได้ แต่ต้องมีอำนาจทางการเมือง และนั่นคือเหตุผลถ้าผมตั้งพรรคออกมาแล้วผมบอกว่าโอ๊ยผมตั้งพรรคมาผมไม่ได้อยากมีอำนาจอะไรหรอกมันนี้ไม่จริง ตั้งพรรคการเมืองมาชื่อมันก็บอกพรรคการเมือง ตั้งพรรคมาก็ต้องอยากมีอำนาจอยู่แล้ว เพื่อมาเปลี่ยนแปลงสังคมไปในทิศทางที่เราปรารถนา ผมยืนยันอีกครั้งวันนี้ผมถูกตัดสิทธิ์ไปแล้วนะครับ แต่ตั้งพรรคการเมืองมาไม่ได้เพื่อให้ตัวเองเป็นสส ไม่ได้ตั้งพรรคมาเพื่อให้ตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ ถ้าการเป็นสส ถ้าการเป็นนายกรัฐมนตรี มันจะทำให้เราสามารถผลักดันประเทศไทย ไปในเส้นทางที่เราปรารถนา เป็นก็เป็นพร้อมเป็น แต่นายกรัฐมนตรีไม่ใช่เป้าหมาย เป้าหมายคือการเปลี่ยนแปลง ฝ่ายค้านก็ทำได้ ผมคิดว่าอนาคตใหม่ก้าวไปก้าวไกล1+3 อนาคตใหม่ปีหนึ่งก้าวไกล3ปี ในสภา4ปีชุดนี้ ถ้ามองอย่าง ไม่เข้าข้างใครจนเกินไป ก็น่าจะเห็นได้ว่าพรรคที่โดดเด่นทำงานในสภาชุด 62 ได้ดีที่สุด คือพรรคอนาคตใหม่ก้าวไกล นะฮะดังนั้นเนี่ยเราก็บอกแล้วว่าเราเป็นฝ่ายค้านเราก็ทำให้เต็มที่ ผมหวังเป็นอย่างเดียวว่า พี่น้องประชาชนจะเห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจของเราใน 4 ปีที่ผ่านมา จะเห็นถึงความพยายามของเรา ในการเสนอแนะ ตรวจสอบเป็นปากเป็นเสียงให้กับผู้ไม่มีเสียง ใน 4 ปีที่ผ่านมาและพี่น้องประชาชน จะไว้วางใจเราในการเลือกตั้งทั่วไปในปี 66 ที่จะมาถึง ตอนนี้พรรคก้าวไกลนะครับแต่งตั้งผมปิยบุตรแสงกนกกุลแล้วก็พรรณิกาวานิชเป็นผู้ช่วยหาเสียงของพรรคก้าวไกล ประเดิมเวทีแรกไปที่ภาคอีสานนะครับผมเพิ่งกลับมาจากภาคอีสานไปรอบนี้ไปมา4จังหวัดนะครับ อุดรธานีสกลนครร้อยเอ็ดแล้วก็ขอนแก่น ก็ได้รับการตอบรับจากประชาชนอย่างดีมากเลยฮะก็ไม่คิดว่า พ่อแม่พี่น้องประชาชนจะให้ความตอบรับอย่างดีขนาดนี้อบอุ่นมากนะครับและที่สำคัญเนี่ยรอบเนี้ยต่างกับรอบ 62 ชัดเจนคือรอบ 62 ก็มีคนมาจับไม้จับมือมีคนมาขอถ่ายรูปรอบนี้เหมือนกัน แต่มีคำพูดติดปลายนวมมาเสมอ เรารู้ว่าคุณทำอะไรอยู่สู้ต่อไปนะมันจะมีคำพูดประเภท แสดงให้เห็นว่าเขามองเราอยู่ในรอบ 4 ปีที่ผ่านมาและให้กำลังใจเรา มันไม่เหมือนกับ 62 ที่มาถ่ายรูปตามกระแสทอนว่า 4 ปีที่ผ่านมาเขาเห็นการทำงานของเรา เขาเห็นการทำงานของเรา
แล้วสัมผัสได้ไหมว่า จะเป็นเสียงจริงในคูหาเลือกตั้ง
โอ้เสียงจริงแน่นอนคนที่มาพูดอะไรแบบนี้คือมันหมายความว่าคือผมจะใช้คำว่าไงอ่ะคือ ผมไม่รู้นะ ผมคิดว่า
เดี๋ยวเซ็ต
คนที่เลือกอนาคตใหม่ 62 น่าจะเลือกก้าวไกล 66 ทั้งหมด และผลงานที่ผ่านมาของก้าวไกลอนาคตใหม่ก้าวไกล 4 ปีในสภาก็จะทำให้มีคนมาเลือกเพิ่มขึ้นด้วย จริงๆเนี่ย6 ปี จะว่าสั้นก็สั้นจะว่ายาวก็ยาวเพราะอะไร นี่ผ่านมา5 ปีแล้วนะตั้งแต่ผมตั้งพรรคอ่ะ4 ปีกว่าจะ5 ปีแล้วนะเร็วมากผมไม่ได้ซีเรียสกับตัวเองเนาะ ถ้าเกิดว่า มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญประเทศไทยมันเดินถูกทิศถูกทางกลับมาเป็นประชาธิปไตยมีการแข่งขันของพรรคการเมืองในการเอานโยบายสาธารณะมาแข่งขันประชันกันเอาไปประยุกต์ใช้ นะครับ การทุจริตคอร์รัปชันลดน้อยลงความเหลื่อมล้ำได้รับการปิดประตูภายในเนี่ย 6-7 ปีเนี่ย ผมก็ไม่กลับมาแล้ว อย่างที่บอกการทำงานการเมืองไม่ใช่ เป้าหมายแต่เป็นวิธีการ เป้าหมายคืออะไรสังคมไทยที่ดีกว่านี้ประเทศไทยที่เป็นประชาธิปไตย ดังนั้นถ้าสังคมมันเดินมาถูกทาง ต่อให้ครบ กำหนด ปลดล็อกการถูกตัดสิทธิ์ ก็ไม่จำเป็นต้องมีผมประเทศไทยมีคนเก่งกว่าผมอีกเยอะแยะไปหมดเลย แต่ถ้าอีก10 ปีประยุทธ์ยังเป็นนายกอยู่ แต่อีก7 ปีประยุทธ์ยังเป็นนายกอยู่ผมก็ต้องกลับมาไม่ได้ปฏิเสธความรับผิดชอบถ้าต้องกลับมาถ้ายังจำเป็นถ้ายังมีประโยชน์พร้อมกลับมาเสมอ นะเพียงแต่ว่า ก็หวังว่าประเทศไทยคงไม่ต้องรอถึงนานขนาดนั้น เรื่องนี้พูดลำบากผมคิดว่าเราต้องการนายกรัฐมนตรีที่กล้าหาญ นะครับที่ กล้าเสนอแนะสิ่งที่ดีๆกับสถาบันพระมหากษัตริย์ผมยังคิดว่าการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นสิ่งจำเป็นนะครับการที่จะให้สถาบันพระมหากษัตริย์อยู่ยั่งยืนสถาพร อยู่คู่กับสังคมไทยต่อไปได้ จำเป็นต้องมีนายกรัฐมนตรีที่ดี หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยเราต้องมีนายกรัฐมนตรีที่กล้ารับผิดรับชอบแทน ไม่ใช้สถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อสร้างความนิยมให้กับตัวเอง <laughs> คือต้องบอกว่ามันมาตั้งแต่สมัยอนาคตใหม่นะครับว่าเราต้องการทำงานการเมืองระดับชาติและการเมืองระดับท้องถิ่นไปพร้อมๆกัน นะครับประเทศไทยเพียงแต่ว่าพอมาถึงการเมืองท้องถิ่นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านใหญ่ ของแต่ละจังหวัดเป็นคนทำไม่ได้ทำในนามพรรคใช่ไหมฮะ เราเห็นว่ามัน สำคัญไม่น้อยไปกว่ากันการเมืองท้องถิ่นกับการเมืองระดับชาติสำคัญไม่น้อยไปกว่ากัน และประชาธิปไตยระดับชาติที่จะเข้มแข็ง ประชาธิปไตยท้องถิ่นต้องเข้มแข็งด้วย กลับกัน ประชาธิปไตยระดับชาติที่เข้มแข็งจะส่งให้ประชาธิปไตยระดับท้องถิ่นเข้มแข็ง ดังนั้นเราคิดว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญการทำงานการเมืองท้องถิ่นควบคู่กับการทำงานการเมืองระดับชาตินั่นจึงเป็นเหตุผลว่าต้องมีก้าวไกลต้องมีก้าวหน้า โอ้ผมว่ารอบนี้สนุกมากผมเล่าให้ฟังอย่างนี้ สมัยอนาคตใหม่เนี่ย เรา เดียงสาทางการเมืองยังไม่มาก เนาะ มีนโยบายเยอะแยะเต็มไปหมดเข้าสภา แล้วค่อยเปลี่ยนนโยบายต่างๆเหล่านี้เป็นกฎหมาย ประสบการณ์ ในสภาบอกแล้วว่าอะไรบอกแล้วว่ากฎหมายที่ยื่นเข้าไปในปีที่2ปีที่3ปีที่4ไม่ต้องยื่น เสียเวลา วาระมันมาไม่ถึงหรอก เรายื่นกฎหมายไปเยอะแยะไปหมดเลย มันไม่ถึงหรอกถ้าอยากจะให้กฎหมายมันเข้าได้รับการพิจารณาต้องยื่นตั้งแต่ปีแรก วันนี้เพื่อนของผมในพรรคก้าวไกลมีพรบที่พร้อมยื่นมีร่างกฎหมายที่พร้อมยื่น40ฉบับ วันแรกเปิดสภาเข้าเลย ยื่นเลย ไม่ยื่นปี 2 ไม่ยื่นปี 3 ไม่ยื่นปี 4 ยื่นกรกฎาคม66 เปิดสภากรกฎาคม66 กฎหมายพร้อมนโยบายพร้อมเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลไม่รู้ผมเชื่อว่าเพื่อนของผมในพรรคก้าวไกลยื่นกฎหมายไปหมดเลยแล้วเป็นกฎหมายที่เราตกผลึกจากการทำงาน หนึ่งตัวอย่าง อีกตัวอย่างหนึ่งที่ดินสปก.สปก.พูดกันเยอะมาก ทุกคนก็พูดคุณธรรมนัสก็พยายามจะทำแต่ออกมาเป็นแก้กฎกระทรวงทุกคนก็พูดที่ดินกลายเป็นอะไร ที่ดินกลายเป็นเครื่องมือหาเสียงในช่วงโค้งสุดท้าย เปลี่ยนสปก.เป็นโฉนดให้ประชาชนมีความมั่นคง แต่ก็ต้องตระหนักว่า ต้องไม่เข้าปากนายทุน แคปเอาไว้ ในร่างพรบพรรคก้าวไกลแคปเอาไว้ที่50ไร่ไม่เกิน ชื่อตรงกับเอกสารสิทธิ์สปก.ส่งต่อให้ลูกหลานได้ชื่อตรงไม่เกิน50ไร่เอาไปเลยเป็นโฉนดไปเลย ให้เขามีความมั่นคงในชีวิตให้เขาไปต่อยอดได้เอาไปจดจำนองได้ นึกออกไหมฮะเนี่ยอย่างเงี้ยคนพูดกันมาตั้งหลายปีเพราะผมได้ยินปัญหาเรื่องนี้ตั้งแต่ผมเป็นนักศึกษาตั้งแต่ผมทำงานนักศึกษาทำงาน NGO เมื่อ25 ปีที่แล้วตั้งแต่ผมอายุ20อ่ะ วันนี้ผ่านมา20 ปีไม่เคยนึก ว่า มัน ยังเป็นปัญหาอยู่ ไม่เคยนึกว่า20กว่าปีปัญหาเหมือนเดิมเป๊ะเลยไม่มีใครแก้ไขเป็นไปได้ไง จึงบอกว่าเฮ้ยปัญหาเนี้ยแก้อย่างนี้ไม่จบหรอกคุณต้องกลับไปแก้ที่ต้นตออย่างที่ผมบอกมันเป็นปัญหาโครงสร้างทุกคนรู้ไม่มีใครทำ พรรคก้าวไกลทำให้เองพรบสปก.เป็นโฉนดผมยกตัวอย่าง ในกระดานแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ในการเลือกตั้งพฤษภา 66 คนที่เหมาะสมที่สุดที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีคือพิธาลิ้มเจริญรัตน์ไม่ต้องสงสัย มันพิสูจน์อะไรบางอย่างแล้วคนที่เดินเข้ามาสมัครทั้งที่ มีข้อครหามีคนใส่ร้ายป้ายสีเราล้มเจ้าเราชังชาติเยอะแยะต่างๆมากมายแต่ยังมีคนเดินมาสมัครในพรรคก้าวไกลมาแสดงว่าอะไร เขาไม่ยีละ กับข้อกล่าวหานี้ ถ้าถามว่า4 ปีที่ผ่านมาเราเห็นอะไรผมว่าหนึ่งอย่างที่สำคัญมากก็คือเราเห็นการเติบโตเชิงคุณภาพของสส ยิ่งตียิ่งเป็นปึกแผ่น วันนี้เป็นปึกแผ่นกันมาก มันไม่ต้องมาทะเลาะอะไรกันอีกแล้วเรื่องที่เกี่ยวกับอุดมการณ์ทุกคนที่ยังอยู่เนี่ยมันมีอุดมการณ์ที่มันแน่นมากเพราะถูกทำร้ายมาเยอะจน ทุกคนรวมตัวกันได้ในเชิงอุดมการณ์ พรรคก้าวไกลวันนี้แข็งแกร่งกว่าอนาคตใหม่ 62 เยอะมากพรรคก้าวไกลเขาพร้อมกว่าสมัยผมเยอะ ก้าวไกล 66 พร้อมกว่าอนาคตใหม่ 62 เยอะมากเพราะ4 ปีที่ผ่านมาเราเรียนรู้เยอะมากจริงๆ4 ปีที่ผ่านมาเป็นประสบการณ์ที่มีค่าในชีวิตของผมและผมเชื่อว่า ของสสพรรคก้าวไกล